นายกรัฐมนตรีเศรษฐาท่านสวมวิญญาณเป็นหัวหน้าโจรตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ทำไมท่านไม่จัดการกับไอ้พวกสารเลวนี้สักทีนึง มันรีดไถเข้าไปมั่วไปหมดในตอนนี้ นี่คือจุดเสื่อมของรัฐบาลเลยนะผมจะบอกให้ มีโจรอยู่ในคณะรัฐมนตรีนี่มีหัวหน้าโจรอยู่เนี่ย มันเสื่อมกันหมดมันพังกันหมด ท่านที่เคารพ ที่เข้ามาติดตามมาฟังกันอยู่ตอนนี้และฝากไปถึงรัฐบาล เรื่องแรก ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน ใครจะว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด เป็นนายกรัฐมนตรีตายาง ก็ไม่เป็นไรครับเพราะตอนนี้ท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ และก็ฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินชาญวีรกูล และฝากถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นาย ชาดาไทยเศรษฐ์ 3 คนนี้ ต้องเร่งรีบจัดการเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชน ที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพูดว่า จังหวัดกาญจนบุรีมีปัญหามาก ทั้งสินค้าเถื่อนทั้งยางพาราเถื่อนทั้ง บ่อนการพนัน ทั้งยาเสพติดทั้งปล่อยเงินกู้ นอกระบบ ผมบอกท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ มันไม่ได้มีแค่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดเดียวนะที่มีปัญหา ท่านเรียกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ไปจัดการ ท่านเรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปกำชับ จริงแล้วมันมีทุก จังหวัดที่เกิดปัญหาขึ้นแต่กาญจนบุรีเนี่ยมันฉาวโฉ เพราะมันมีคณะ บุคคลคณะหนึ่ง ชื่อว่าคณะพญาปิงควาย ไปตั้งด่านรีดไถกัน ทั่วจังหวัด รถบรรทุกสินค้าที่เข้ามาจากพม่าก็เก็บเขาคันละหมื่นคันละ20,000บางคันก็40,000บางคันก็50,000มันเก็บอย่างนี้ ไอ้ คณะพญาปิงควายนี่ผมก็บอกแล้วว่าหัวหน้าคณะนี่มันนั่งอยู่กับท่าน นายกรัฐมนตรี วันอังคารท่านจะเห็นหัวหน้าคณะพญาปิงควายนี่ อยู่ในคณะรัฐมนตรี ไอ้นี่แหละครับสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่จังหวัดระนอง ชุมพรประจวบคีรีขันธ์ กาญจนบุรีราชบุรีจังหวัดตราด ส่วนภาคเหนือก็เชียงแสนเชียงแม่สายนี่ ไปรีดไถเขาไปหมด ส่วนภาคตะวันออกนี่เจ๊ไลนี่ ถูกไถไปเกือบ20 ล้าน จังหวัดจันทบุรีแถวช่องผักกาดจังหวัดตราด จังหวัด สระแก้ว ตั้งแต่ปอยเป็ดไปจนถึงตาพญา นี่ด่านทั้งหมดเนี่ย สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี อำนาจเจริญเนี่ย ที่ข้ามฝั่งระหว่างอำนาจเจริญ กับแขวงเซกอง มุกดาหารตรงข้ามกับสวรรณเขต นครพนมตรงข้ามกับคำม่วน จังหวัดบึงกาฬตรงข้ามกับบริคำไซ หนองคายตรงข้ามกับเวียงจันทน์ ด่านซ้าย ตรงข้ามกับชัยบุรีไอ้พวกพญาปิงควายนี่ มันไปตั้งด่านแล้วรีดไถเขาไปหมดครับ เก็บเขาไปหมด เดือดร้อนกันหมดอย่างที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยยังเป็นข่าวเช้าโชว์เนี่ย ไปจับเขาแล้วสินค้าเขาถูก ก็ไม่ยอมปลดให้เขา รีดไถเขาไม่จ่ายไม่จบ อันนี้มันรัฐโจรชัดๆนะ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาท่านสวมวิญญาณเป็นหัวหน้าโจรตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ทำไมท่านไม่จัดการกับไอ้พวกสารเลวนี้สักทีหนึ่ง มันรีดไถเข้าไปมั่วไปหมดในตอนนี้ นี่คือจุดเสื่อมของรัฐบาลเลยนะผมจะบอกให้ มีโจรอยู่ในคณะรัฐมนตรีนี่มีหัวหน้าโจรอยู่เนี่ย มันเสื่อมกันหมดมันพังกันหมด6 เดือนแห่งความล้มเหลว6 เดือนแห่งความอัปยศ6 เดือนที่กลายสภาพจากรัฐ ที่บริการประชาชนกลายเป็นรัฐโจรรีดไถประชาชน เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลาย พี่น้องจากจังหวัดขอนแก่น ร้องเรียนผม ไอ้ว่าไอ้พวกไอ้หมวกกันน็อกเนี่ย มันเข้ามาอาละวาดในจังหวัดขอนแก่นมากเหลือเกิน ปล่อยกู้ 5,000 เก็บวันละ200ดอกเบี้ยร้อยละ20ต่อเดือนนี่ เขาเนี่ย ให้ลูกน้องก๊อปไว้ แล้วก็ไปจัดการ เอาไป แจกกันไปทั่วคนก็ตกเป็นเหยื่อคนมันเดือดร้อนนี่ครับ คนไม่มีเงินเนี่ยไอ้นี่ ไหนว่าคุณบอกว่าคุณปราบ พวก ปล่อยเงินกู้นอกระบบนี่มันเต็มบ้านเต็มเมืองในจังหวัดขอนแก่นพี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมาเนี่ย แล้วผมจะบอกให้นะครับผมเคยคุย กับไอ้พวกปล่อยเงินกู้เนี่ย ถ้ามันจะเข้ามาในพื้นที่ขอนแก่นมันจ่ายตำรวจ เพราะตำรวจตั้งด่านนี่ไอ้พวกปล่อยเงินกู้ลักษณะมันชัดนี่ครับขับมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อแจ็คเก็ตมีหมวกกันน็อกมีกระเป๋าเล็กๆพาย ปล่อยรายละ 5,000 5,000 เก็บดอกร้อยละ20เดือนละ200ถ้าเอา 2,500 ก็จ่ายวันละ100ร้อยละ20ต่อเดือน จ่ายตำรวจ ก็มาปล่อยเงินกู้ในจังหวัดได้ จ่ายฝ่ายปกครอง จ่ายตำรวจฝ่ายเดียวไม่ได้ครับตอนนี้ต้องจ่ายฝ่ายปกครองด้วย ก็ต้องถามว่านายเศรษฐาทวีสิน เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังด้วย ผมว่าเอาเวลาที่คุณไปแฮนทั่วประเทศ เงินค่าน้ำมันเติมเครื่องบินแล้วไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ผมว่าคุณเอาเวลามานั่งอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วคุณก็เรียก ธนาคารออมสิน เรียกธนาคาร อาคารสงเคราะห์ เรียกธนาคารกรุงไทย เรียกธนาคารธกส.มาคุยกัน และถามว่าไอ้ธนาคารรัฐเนี่ย มันจะช่วยพี่น้องประชาชนอย่างไงเนี่ย ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบ คุณจะไปจับมันได้ยังไงก็ ตำรวจรับเงินจากมันนะ ทำไมหลักฐานขนาดนี้นี่ตำรวจจับใครไม่ได้นี่ตำรวจขอนแก่นจับใครไม่ได้เลยเนี่ย หลักฐานขนาดนี้20%ต่อเดือนเนี่ย ตำรวจจับแมวที่ไหนไม่ได้สักตัว ฝ่ายปกครองเหมือนกัน จับแมวจับหมาที่ไหนไม่ได้สักตัวเลยเขาแจกกันว่อนจังหวัดไม่ใช่จะมีเจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ มันแห่กันมา แล้วก็จ่ายเงินให้ตำรวจในจังหวัดนั้นในอำเภอนั้น ฝ่ายปกครองในจังหวัดนั้นในอำเภอนั้นแล้วก็ล่าเลยครับทีนี้ ร้านขายส้มตำร้านขายของชำร้านขาย ของเล็กๆน้อยๆเอาไหมครับเอาไหมครับ เอาเงินให้ 2,500 เก็บวันละ100เอาเงินให้ 5,000 เก็บวันละ200 นี่ไง รัฐบาลจะแก้ปัญหานี้ยังไงเมื่อนายกรัฐมนตรีมีแต่แฮนๆอยู่ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีธนาคารของรัฐอยู่ในมือ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารธกส. ออมสินเงินฝากเหลือล้นครับตอนนี้2 ล้านล้านเกือบ3 ล้านล้านแล้วทำไมไม่ตั้งกองทุนช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชน ผู้หาเช้ากินค่ำ ให้เขายืมสิครับ ดอกเบี้ยร้อยละ 3ร้อยละ 5ต่อปีก็ได้ ให้เขายืมไปประกอบการดิ คนขายข้าวแกงคนขายส้มตำคนขายปิ้งไก่ คนขายก๋วยเตี๋ยว ร้านขายของชำ พ่อค้าย่อยแม่ค้าย่อยทั้งหลายเนี่ย ที่เข็นรถเข็นขายเนี่ย ขายน้ำตามข้างทางเนี่ยเขาต้องการเงินหมุน มีบัตรประชาชนมีที่อยู่ชัดเจนไม่ต้องไปเอาอะไรค้ำประกันจากเขาหรอกปล่อยเขาไปรายละ 5,000 ปล่อยเขาไปรายละ 10,000 ดอกเบี้ยก็ประมาณสักร้อยละ 5ร้อยละ 6ต่อปี ทำสิครับ นั่งอมสากกระเบืออยู่ทำไม อมสากกระเบืออยู่แล้วไม่พูดอะไรสักอย่างแล้วก็บอกว่าจะปราบมันปราบที่ไหนมันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ตอนนี้ นี่คือความล้มเหลวนะ ของนายเศรษฐาทวีสิน นอกจากทำตัวเป็นหัวหน้าคณะครม.โจรแล้วเนี่ย ตัวเองมีอำนาจหน้าที่แล้วไม่ทำอีก ช่วยเหลือคนยากจนสิครับ ช่วยเหลือคนรายย่อยสิช่วยเหลือคนหาเช้ากินค่ำสิ ทำไมไม่ช่วยเหลือเขาอ่ะ ถ้ามีอำนาจแล้วมันนั่งหายใจทิ้งไปวันๆ ไอ้รองนายกเนี่ย เดี๋ยวจะบอกพี่น้องประชาชนเอาอะไรไปฟาดอยู่ บอกว่ายังไม่ได้มีงบประมาณสักบาทอ้าว มันหมดปัญญาถึงขนาดไม่สามารถจะแก้ปัญหาประชาชนได้โดยเอาเงินนอกงบประมาณมาใช้เหรอครับถ้ามันโง่ขนาดนี้อย่ามาเป็นรองนายกเลย ถ้ามันโง่ขนาดนี้อย่ามานั่งกินเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนี่มันเปลืองเลย เปลืองแอร์เปลืองกาแฟเปลืองน้ำชา เปลืองเงินเดือนโง่ขนาดนี้ก็กลับไปอยู่บ้าน ไม่มีปัญญามาแก้ปัญหาประเทศกลับไปอยู่บ้าน อย่ามาคุยว่าเป็น กูรูทางการเมืองกูรูโง่ๆอย่างเงี้ย พูดมาได้ยังไงว่าไม่มีงบประมาณ ก็เงินนอกงบประมาณมี อำนาจรัฐมีคุณไม่สั่งการเองนี่ คุณปึกคุณหนาคุณพวกแป้นปีก คนโง่มีอำนาจก็เป็นอย่างนี้แหละ เอาละครับไปแก้ปัญหานะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปแก้ปัญหา ใช้ซะบ้าง สมองอ่ะ หรือในกะโหลกมีแต่ขี้เลื่อย อันนี้ต้องบอก ให้ไปแก้ปัญหาประชาชน